อ่ะวันนี้พามาชมนะครับ อัปเกรดแบตเตอรี่ดองเชงขนาด 2 แอมป์ตัวนี้จะใส่เซลล์เป็น 3.2 แอมป์ครับผม ประมาณนี้ครับ เก็บงานติดด้านข้างสักหน่อยครับ บอร์ดของแบตเตอรี่ดองเชงนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากประมาณนี้เลย ทุกอย่างจะเอาไปไว้ในตัวอุปกรณ์ครับ ในตัวสว่านนี่เอง ออกแบบมาดีมากเรื่องนี้ เพราะว่าไฟก็จากแบตจะจ่ายให้เต็มที่นะครับ ส่วนอาการลูกนี้ที่เอามาทำนะครับ ที่จริงไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็เจ้าของแบตอยากได้เพิ่มนะครับ เซลล์เขาค่อนข้างทนเนาะ 15 มิลลิโอห์มตามนี้เลย ก็ผมเปลี่ยนเซลล์นี้ให้ 3,200 ก็อึดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ 15 มิลลิโอห์มเหมือนกัน ความแรงแรงเหมือนเดิมไม่ตกนะครับ แต่ใช้ได้นานกว่าเดิมนะครับ ส่วนนี้ test ความจุทุกเซลล์นะครับ ยังมีไฟอยู่ที่ 1.8 แอมป์ 1.86 ถือว่ายังใช้ได้ทุกเซลล์ แต่เจ้าของอยากเปลี่ยนก็จัดให้ครับ ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจครับผม